สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้จะสอนเพิ่มไลค์อิโมจิไลค์โพสต่างชาตินะคะ ตัวนี้ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ การใช้งานง่ายๆมากเลยนะคะ เพียงคัดลอกลิงก์โพสที่การจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันได้แล้วนะคะ ก็นึงเลยค่ะ คลิกลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ ในหน้าแพลตฟอร์มของ KMM-TH ตัวนี้นะคะ ก็ มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็น ครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ตรงนี้นะคะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ กดติ๊กสองติ๊กด้วยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือกดสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ KMM-TH แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะ มีหลากหลายแพลตฟอร์มก็วันนี้จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้วันนี้นะคะ ก็เลือกเป็นอีโมจินะคะหมวดหมู่ของอีโมจิมีถึง2หมวดหมู่กันเลย ขอเลือกเป็นอีโมจิด้านบนสุดตรงนี้แล้วกันนะคะ ในบริการ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอีโมจิหลากหลายอีโมจิเลยนะคะ แตกต่างกันไปที่ราคา rate ราคาการรับประกันคุณภาพนะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดตรงนี้แล้วกันนะคะ 6228 รูปหัวใจนะคะ 1,000 หัวใจในราคา 80 กว่าบาทเอง ลิงก์ตัวนี้ค่ะ คัดลอกกันมาได้เลย เลือกโพสที่งานจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นโพสนี้แล้วกัน กดเข้าไปที่เวลากันได้เลยนะคะ หรือหากเป็นการคัดลอกลิงก์จากมือถือนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่โพสต์ของเพื่อนๆได้เลยนะคะ กดไปที่แชร์นะคะ ก็จะมีตัวคัดลอกกันอยู่นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยค่ะ ยอดเดิมอยู่ที่ 3 นะคะ ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 100 ค่ะ ใส่กันไป 100 ในราคา8 บาทเองนะคะ ก็ถูกมามากเลย กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย เข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อแล้วค่ะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดค่ะ ที่เพื่อนๆเคยได้ สั่งซื้อกันไปแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมด ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น นำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ สถานะตอนนี้นะคะรอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 6 ช่องทางกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวด้านหน้าสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นการสแกน QR code นะคะ ใส่ยอดเงินไปนะคะ ยอดเงินขึ้นมา สแกนไปเงินเข้าทันทีเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ตรงนี้นะคะ เป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ เงินเข้าทันทีโดยเช่นกัน มีอั่งเปา wallet นะคะ ตัวนี้การสร้างซองอั่งเปานะคะนำลิงก์มาวางยอดเงินเข้าเลยนะคะชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ส่วนคริปโตตัวนี้นะคะ ก็เป็นความสะดวกของการโอนเงินต่างชาตินะคะ เป็นการสะดวกที่สุดเลย True Money Wallet ตัวนี้นะคะ สามารถโอนเงินผ่าน True Money ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถนำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะรองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะทางระบบได้เติมยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรูปลักษณ์หัวใจต่างชาตินะคะ เป็น 109 แล้วค่ะ ทางระบบได้บวกเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ KMM-TH ตัวนี้กดผ่านลิงก์ด้านล่างกันไปได้เลยนะคะ การใช้งานง่ายๆ เพียงคัดลอกลิงก์ที่ต้องการจะใช้บริการ เปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันได้ง่าย ๆ แล้วนะคะ ราคาถูกยอดก็ขึ้นไวมากๆเลย ลองไปเลือกดูรายละเอียดกันได้นะคะ